Le chapeau. C'est c'est rigolo.
สวย
C'est rigolo.
อุ้ยสิลุยมาเกตดังเฉลี
Turquoise, oui.
เย้ถึงแล้ว Ici chéri
Ouais, ouais.
Oui
Ah, ça va. Ah, ça les bois.
มาถึงแล้วค่ะ <laughs> อะไรตัวอากุเตละปะ มื้อนี้สิมากินข้าวจ้ะพี่น้องอยู่ร้านนี้จ้าอยู่ Juan-Les-Pins เนาะจ้ะเนาะ Place de Colombie <laughs> พ่อใหญ่ก็ใส่สีขาวขนาดพี่น้อง ไอเสียงดนตรีสงสัยจะเป็นเสียงของ เอ่อเขาแสดงเนาะจ้ะ เขาอาจจะแสดงกัน ละครหรืออย่างของเขาทางพุ่นจ้ะพี่น้องเดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งจ้ะ อันนี้เป็นร้านอาหารโคลัมเบียนะจ๊ะ เอาเฉลี pourquoi avoir tête เขาเอามาประดับก็คือหัวพระพุทธรูปบ้านเฮานะจ๊ะพี่น้อง Pourquoi avoir place
Hein?
Pourquoi avoir tête Bouddha nous
Ah, il est bien, hein.
ฮะ
Bah, il est bien, pas trop.
<laughs> ฝรั่งบอกว่า <laughs> พ่อใหญ่บอกว่าให้ถาม ให้ถามมันเจ้าของร้านจ้าว่าเป็นหยังคืออั่น
D'accord.
ได้เอาหัวพระพุทธ รูปใส่เนาะจ้ะ
Ah ben on est, on est les escaliers.
เนาะ <laughs> โอ้ตายจากหัว
Ah d'accord, ça va, c'est bien.
กำลังโทรตาม โทรหาลูกสาวอยู่จ้ะ C'est bon Entrez โอเค เดี๋ยวเขาไปในร้านก่อนจ้า
Ah ouais, ah, ah ouais.
<laughs> มาแกนเสบงไปตึกโทเวง อ่านัว เดี๋ยวบมอนเตปาจิเตอร์ <laughs> Oui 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 oui
Ouais, elle filme, mais discrètement.
Oui Allez allez <laughs> ตรงนี้เป็น
Putain, c'est pas
Juan-Les-Pins เนาะจ้ะเนาะพี่น้อง เป็นบ่อนเที่ยวจ้า แล้วก็บ่อนกินอาหารเนาะ มีตลาดอาหารจ้ะพี่น้อง อะไร
Allez.
ร้านไอศครีม สิเต็มจ้ะพี่น้อง หลายโพด มีแต่ร้านอาหารเนาะจ้ะเนาะแถวนี้ ก็เพิ่งสิออกจากร้านอาหารมาจ้า เป็นร้านไอศครีมพี่น้อง แต่เป็นร้านไอศครีมน่ะเต็มตลอด เชอรี่ชอบไอศครีมแต่ว่า เปลงชอบไอศครีม นะ Personne pas connaître connaître caméra moi personne pas เอาวัว personne beaucoup voir caméra moi ตะกอนปัง
Ah. Ah.
เอาวัว beaucoup voir ตะกอนปัง
Ouais, là, t'as les vies, là, tu
อ่า Je crois là-bas pas trop cher
Ah, je regarde là, non.
ฮะ น้องร้านนี้ทำไมว่างคะร้านนั้นทำไมได้เข้าคิว นี่จ้ะพี่น้อง พามาเที่ยวนะจ๊ะเนาะ ไปกันกันกัน ตรงนี้คาสิโน
Casino. C'est le casino.
โอ้ย อันนี้เป็นคาสิโนนะ
Là, jouer des cinq euros.
จ๊ะ
cinq euros, euh,
<laughs> มีหายูโรผู้ใดสิให้เขาเนาะผัวบอกว่าให้เขาหายูโรก็ได้ปะ
sort avec euh,
<laughs> ไปสิให้เจ้าเขาพี่น้อง
un million d'euros.
<laughs> โอ้เออไม่ยองยูโรโอ้ <laughs> ปะปะซาบ
Ah, je crois que t'avais regardé, on était.
เนาะ เออ
Tac, tac, tac.
มาบอกเขาแน่นะเชลี
Euh, on est sorti là-bas où c'est qu'il y a le marchand de la glace.
โอเค
Là.
โอ เค
On va là-bas.
อะไรบายบายจ้าบายบา
Bye.
ย